พูดถึงซีรีส์เรื่อง Wednesday นะครับช่วงนี้น้องวันพุธของเราน้อง Wednesday เนี่ยมาแรงมากๆเลยนะครับเจนน่าออเทกาครับวันนี้นะฮะมีข่าวลือหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับจักรวาลของ Marvel Cinematic Universe ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับน้อง Wednesday ของเราน้องเจนน่าออเทกาเนี่ยแหละครับจะมารับบทเป็น White Tiger แห่ง Marvel Cinematic Universe ครับ
Film Force SHOT NEWS
ตอนนี้นะครับมีข่าวลือจากหลาย ๆ แหล่งนะครับว่าซีรีส์ที่ชื่อว่า Daredevil Born Again เนี่ยจะเป็นการเปิดตัวตัวละครที่ชื่อว่า White Tiger ครับซูเปอร์ฮีโร่เชื้อสายลาตินอเมริกานะครับโดยที่สื่ออย่าง Giant Freaking Robot นะครับรายงานว่าทาง Marvel Studio เนี่ยกำลังเล็งให้เจนน่าออเทกานะครับจาก Wednesday เนี่ยมารับบทเป็น White Tiger ครับ ซึ่งตอนแรก Giant Freaking Robot เนี่ยครับเขาก็ไม่ค่อยจะเดาถูกหรอกครับ แต่ว่าพักหลังๆมานี้นะครับเวลาเขาปล่อยข่าวออกมาทีเนี่ยก็มีเริ่มถูกบ้างแล้วนะครับ ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยจับตาตัวของเจนน่าออเทกาพอสมควรเลย โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับซีรีส์อย่าง Wednesday เนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของ Netflix นะฮะ ก็เลยเป็นหนึ่งคนนะครับที่คาดหวังจะให้มารับบท White Tiger ด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะหน้าตาของน้องนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ตัวละคร White Tiger นะครับเป็นตัวละครที่มีเชื้อสายละตินอเมริกา เพราะฉะนั้นตัวของเจน่าออเทกาน่าจะเหมาะสมกับบท White Tiger พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าจะมาเป็น White Tiger คนไหนใน comic ก็มีหลายตัวเหมือนกันนะครับ อย่างใน comic เนี่ยก็มีอย่างน้อยก็ 3 ตัวละครเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฮกเตอร์อารยานะครับ เป็นชาวปอร์โตริโกนะฮะ แล้วก็ตัวของเธอเนี่ยได้รับพลังนี้มาจากสร้อยหยกศักดิ์สิทธิ์นะครับ จากเมือง K'un L'un นั่นแหละ แล้วเขาก็เสียชีวิตลงระหว่างหลบหนีมานะครับ อีกคนหนึ่งที่ได้พลังของ White Tiger ก็คือ Angela del Toro ครับ เป็นหลานของเฮกเตอร์ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ FBI ผู้ที่สืบทอดสร้อยคอนี้มาจากเฮกเตอร์ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายที่เราได้เห็นก็คือเอวาอารยานะครับลูกสาวของเฮกเตอร์ นี่ก็เป็นตัวละครเดียวกับในซีรีส์ที่ชื่อว่า Ultimate Spider-Man หาดูได้ทาง Disney Plus เลยนะครับ ก็รอคอยดูนะครับว่าข่าวลือนี้เจนน่าออเทกาจะมารับบทเป็น White Tiger จริง ๆ หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเจนน่าออเทกามารับบทเป็น White Tiger จริง ๆ คิดว่าจะเป็นคนไหนครับ ระหว่างเฮกเตอร์อารยา Angela del Toro หรือว่าเอวาอารยากันแน่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel